เอาละสวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ทั้งชาวไทยและสปป.ลาวทุกคนเลยครับ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นบทสรุประหว่างพญามารฮาจุนและบุดดาจากมหาศึกคนชนเทพ และนี่ก็เป็น podcast แรกของช่อง ทุกคนไม่ต้องนั่งจ้องแค่ย่องมาฟังก็พอ เริ่มเรื่องแบบไม่เปลืองค่าเน็ต เงื่อนไขการปลุกชีพฮาจุนนั้นจะขอสรุปให้ฟังง่ายๆ เซโรฟุกุคือเทพที่แสนดีซึ่งเปรียบได้ดังแสงสว่าง อยู่มาวันหนึ่งเบลเซบับที่เก็บซากเขาของฮาจุนได้แอบย่องไปหาเซโรฟุกุที่กำลังนอนกลางวันอยู่ จากนั้นก็มับเข้าให้เสียบเขาไปที่ศีรษะของเซโรฟุกุ ซึ่งเขาของฮาจุนเนี่ยมันคือปรสิตเซโรฟุกุมีปณิธานอันแน่วแน่ที่จะช่วยเหลือมวลมนุษย์ให้พบพานกับความสุข เขาดูดซับความโชคร้ายจากมวลมนุษย์ เมื่อดูดมากเข้ามากเข้า ร่างกายของเขาก็เริ่มทรุดโทรมลง จนถูกธาตุไฟเข้าแทรก ความชั่วร้ายครอบงำจิตใจอะนะ เมื่อความชั่วร้ายครอบงำจิตใจ ปรสิตในกายก็เริ่มเติบโต ความชั่วร้ายเปรียบดั่งเงามืด เมื่อแสงสว่างและเงามืดมารวมกัน นอแห่งยมโลกจะถือกำเนิด และกำเนิดเกิดเป็นพญามารจากสวงสวรรค์ชั้นที่ 6 ฮาจุน ฮาจุนได้จุติขึ้นในการประลองคู่ที่ 6 ทำให้เซโรฟุกุนั้นถูกกลืนกินร่าง เมื่อฮาจุนจุติโดยสมบูรณ์เงามืดได้ปกคลุมทั่วทั้งสนามทำให้บุดด้าไม่สามารถมองเห็นด้วยเนตรอย่างอนาคตหรืออารยวิญญาณได้ เมื่อ skill สุด OP โดนปิดบัญชีด้วยความมืด บุดด้าเลยตกเป็นฝ่ายตั้งรับและเสียเปรียบเข้าอย่างจัง เมื่อมองไม่เห็นดวงวิญญาณ การรับมือพญามารก็ยากขึ้น ฮาจุนบุกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว โล่อหิงสาที่ว่าแกร่ง โดนฮาจุนแทงทะแยงเข้าดวงตา โล่ก็แตก ตาก็บอด แทบจะจอดอยู่ตรงนั้นเลยทีเดียว บุดด้าที่เคยทำห้าวโดนอัดสลองว้าวกันทั้งสนาม แม้จะโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวแต่ก็ทรงเฟี้ยวโต้กลับไปได้บ้าง บาดแผลที่สวนกลับกลับทำได้แค่รอยขีดข่วน ร่างกายของฮาจุนนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าเทพทั่วๆไปอยู่หลายขุม ก็แง่ล่ะหมอนี่คือมารฟ้าที่แข็งแกร่งที่สุดในขุมนรก แกร่งชนิดที่ว่าทำคนดูเป็นไพโบล่าไป 2-3 เดือน ใช่สิ ออกเดือนละตอนเนี่ย การต่อสู้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง บุดด้าเปลี่ยนอาวุธชิ้นแล้วเปลี่ยนชิ้นเล่า แต่กองเชียร์ยังคงเศร้าเพราะไม่เห็นเงาแห่งชัยชนะ จนมีประโยคคำถามและได้รับคำตอบ เซโร่อยู่ไหน ฉันกินไปแล้ว คำตอบที่ได้รับทำเอาบุดด้าสติขาดพึง เสียงอาตมาร้อนขอช้อนหน้าสักหนึ่งฮิต กงล้อภาวนาทำงาน บุดด้าที่จะเข้าสู่วิถีเปรตกลับโดนกิเลสแทรกแซงจิตใจ กงล้อแปรเปลี่ยนและหมุนเวียนสู่วิถีนรก เขียวสงครามแห่งโคจิน พลังแห่งการกลับชาติมาเกิด เขียวปรากฏมวลมนุษย์เริ่มมีความหวัง Godly Speed ทำงานบุดด้าทะยานใส่ฮาจุน โช แขนห้อยแต่ไม่ถึงกับขาดทำเอาฮาจุนเกิดความประหลาดอยู่ในจิตใจภาพหลอนเกิดขึ้นเป็นฉากฉากฮาจุนมองเห็นร่างตัวเองกำลังเน่าเปื่อยส่งผลให้ฮาจุนเริ่มกลัวในจิตใจสังสารวัฏเริ่มตอบสนองอารยวิญญาณกลับมาทำงานได้เล็กน้อยนี่คือประโยคบอกเล่าจากผู้เฒ่านามว่าซุสฮาจุนกด combo ใส่บุดด้าหมอนี่คงไม่คิดว่าบุดด้าจะบล็อกได้ฮาจุนนั้นเสียทรงก่อนจะยืนงงอยู่พักใหญ่สุดท้ายก็หัวล้อลั่นก่อนจะสะบั้นแขนตัวเองมาทำอาวุธดาบจากแขนตัวเองบุดด้าและฮาจุนตั้งท่าหมายจะปิดบัญชีแบบโป้งเดียวจอดและก็โป้งเดียวจริงๆเคียวสงครามหักและต่อด้วย skill ย่อยกชิดจ้วงแทงของฮาจุนแม่คุ้นๆนะเนี่ยทำไม้งามนี่ใช่เลยบุดด้าจึงคว้ากงล้อภาวนามาบล็อกไว้กงล้อแตกอาวุธทั้งหมดถูกทำลายบุดด้ากระเด็นล้มลงและหมดสติจมเข้าสู่ห้วงแห่งความมืดมิดคนดูทั้งทวยเทพและฝ่ายมนุษย์ต่างสวดวิงวอนต่อบุดด้าท่ามกลางห้วงแห่งความมืดมิดได้มีแสงสว่างปรากฏขึ้นมือของใครบางคนกุมมือของบุดด้ามือของชายคนนั้นคือเซโรฟุกุบุดด้าได้สติกลับมาอย่างครบถ้วนบุดด้าหัวเราะสนั่นลั่นสนามก่อนจะลุกขึ้นยืนแบบเท่ๆและกล่าวคำว่ามาสู้ด้วยกันเถอะเซโร่เป็นการโวลุนที่โคตรเฟี้ยวขนาดผมนั่งกินเกี๊ยวยังต้องหยุดดูบอกกงๆเลยนะว่าคู่นี้เนี่ยไม่ได้เน้นการต่อสู้สักเท่าไหร่แต่จะออกไปทางแนวปรัชญาและคำสอนซะมากก็แง่ละเสน่ห์ของเขาเลยคนชนเทพนะบุดด้าโวรุนกับเซโร่เพื่อสร้างทีเด็ดทำเอาน้องเกลที่ปาดน้ำตายังไม่เสร็จกระโดดเฮลเฮลบุดด้าซามาอาวุธใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเพราะนี่คือดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเอ้ยไม่ใช่ดาบเจ็ดเขี้ยวจากตำนานของญี่ปุ่นซึ่งมีชื่อเรียกว่านานาสึไซยาโนะทาจิดาบที่เป็นสมบัติล้ำค่าของญี่ปุ่นซึ่งมีอายุมากกว่า 2,000 ปีความจริงแล้วการต่อสู้ในคู่นี้คือการต่อสู้ภายในจิตใจของตนเองเพราะการชนะใจตนเองของมนุษย์เนี่ยมันทำได้ยากที่สุดแล้วล่ะกลับมาต่อกันที่ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงทางผู้เชี่ยวชาญได้วิเคราะห์กันออกมาว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งโพชฌงค์เจ็ดซึ่งก็คือธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้หรือองค์ธรรมของผู้ตรัสรู้มี7อย่างขอไม่อธิบายนะเพราะเหตุการณ์ในมังงะคือช่วงที่บุดด้าตรัสรู้ขั้นสูงสุดก้าวข้ามขีดจำกัดด้วยการเอาชนะใจของตนเองเพราะก่อนหน้านั้นบุดด้ายังกังวลอยู่กับเซโรฟุกุจนทำให้ไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้กลับมาต่อในเหตุการณ์บุดด้าและฮาจุนประจันบานทำเอากองเชียร์ของบุดด้าที่มากันหลายหมู่บ้านเฮลั่นสนามและนี่ถือเป็นปรากฏการณ์เมื่อทวยเทพและมวลมนุษย์พร้อมส่งเสียงเชียร์แรงใจไปยังบุดด้าดุจแม่น้ำจากหลายสายไหลมาบรรจบกันและนี่คือเทพศาสตราดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ดาบเซโร่แห่งนิพพานขั้นสุดยอดความกลัวในจิตใจของฮาจุนเริ่มสั่นคลอนเงามืดค่อยๆจางลงแทนที่ด้วยแสงสว่างก่อนบุดด้าจะเปิด ulti ขอเปิดบทกวีจากตอนที่ 53 ก่อนซึ่งข้อความนี้ถูกอ้างอิงมาจากพระสุตตันตปิฎกขัคควิสานสูตรที่ 3 ด้วยดำรัสแห่งศาสดาผู้สูงศักดิ์ไม่สั่นคลอนเหมือนราชสีห์ไร้เสียง ดุจลมบริสุทธิ์ไม่เจือปนดังดอกบัวบนผืนน้ำไปแต่ผู้เดียวเด็ดเดี่ยวเหมือนหนอแรดอย่างไรก็ตามหากพบพานกับความทุกข์ยากทั้งปวงจงเดินไปกับมันด้วยความปิติยินดี ปราณดาบแห่งพุทธะกระบวนท่าที่หนึ่งปลุกดาบแห่งเนตรสวรรค์มหาปรินิพพานหลังจากสิ้นเสียงฟันร่างของฮาจุนถูกสะบั้นขาดเป็นหลายส่วนในวาระสุดท้ายบุดด้ายืนข้างกายของฮาจุนฮาจุนหวังโจมตีครั้งสุดท้ายเพื่อสู่ความตายไปด้วยกันบุดด้ายืนนิ่งเฉยให้โจมตีแต่ร่างกายของฮาจุนได้สลายหายไปก่อนมันจบแล้วเซโร่และคณะเจ็ดเทพแห่งโชคลาภวิ่งกรูกันออกมาพวกเขาทุกคนยินดีกับบุดด้าอย่างมีความสุขและดับสลายหายไปต่อหน้าของทุกคนนี่คือมหาปรินิพพานบุดด้าชนะศึกด้วยเวลา 21 นาที 37 วินาทีด้วยท่าไม้ตายมหาปรินิพพานและปิดด้วยท่วงท่ามือขวาชี้ขึ้นฟ้ามือซ้ายหันลงดินอันมีความหมายเป็นในว่าเราเป็นผู้เลิศของโลก เป็นผู้ใหญ่ที่สุดของโลกเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกซึ่งเป็นคำแรกของเจ้าชายสิทธัตถะที่ทรงตรัสไว้เมื่อตอนประสูติและนี่คือบทสรุปของพญามารฮาจุนและพระพุทธเจ้าจากมหาศึกคนชนเทพซึ่งคู่นี้เน้นหลักคำสอนและปรัชญามากกว่าการต่อสู้คือสอนให้เราเอาชนะใจตนเองนั่นคือความสุขที่แท้จริง ก่อนจะจบตอนบุดด้าได้กล่าวว่าแล้วเจอกันนะเซโร่ซึ่งนั่นอาจจะแฝงเป็นในว่าเราอาจจะได้เห็น zerofuku กลับมาโลดแล่นในมหาศึกคนชนเทพอีกครั้งก็ได้และมีอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือคำสาปของน้องเกลโดนทำลายแล้วจ้าใครที่แกล้งน้องน่ะไปเอาไม้เรียวมาเดี๋ยวนี้ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี